คำทำนายดวงชะตารายวันวันที่ 18 สิงหาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เหมาะสมกับการศึกษาเรียนรู้ การวางแผนระยะยาวและการพัฒนาตนเอง มีโอกาสในการได้รับความรู้ใหม่ๆ หรือการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์ การงาน การงานมีความก้าวหน้าจากการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ มีโอกาสในการเดินทางเพื่อดูงาน หรือการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ การนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์จะประสบความสำเร็จ หากมีการเตรียมตัวมาอย่างดี งานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา หรือการให้คำปรึกษาจะโดดเด่น การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนระยะยาว หรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือต่างประเทศ ควรบริหารจัดการเงินอย่างมีระบบ และไม่ควรใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่มีความรู้ความสามารถ หรือเป็นคนต่างชาติ ควรเปิดใจเรียนรู้และทำความรู้จัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความมั่นคงและเข้าใจกันดี มีโอกาสในการวางแผนอนาคตร่วมกัน ควรหมั่นเติมความรักและความเข้าใจให้กันและกัน สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่ควรระวังเรื่องการเดินทางที่อาจทำให้เหนื่อยล้า ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลตนเองเป็นพิเศษ จิตใจมีความสงบและมั่นคง แต่ก็อาจมีเรื่องให้ต้องคิดมากบ้าง ควรหาเวลาทำสมาธิหรือปฏิบัติธรรม อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจมาจากความไม่เข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่าง หรือความล่าช้าจากขั้นตอนการติดต่อกับต่างประเทศ ควรใช้ความอดทนและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน หากมีปัญหาควรปรึกษาผู้มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญ การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จะช่วยให้งานราบรื่นขึ้น การเงินควรวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ และไม่ควรเสี่ยงลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ความรักสำหรับคนโสด ควรเปิดใจเรียนรู้ความแตกต่าง สำหรับคนมีคู่ ควรใช้ความเข้าใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน